คู่บ้านคู่เมืองเขา
อาจารย์ครับ พระธาตุที่ผมเห็นในภาพนี้เขาเรียกพระธาตุอะไรครับอาจารย์
เขาเรียกพระธาตุหลวง
พระธาตุหลวงอยู่
หลวงพระบางไง
เวียงจันทน์เลยเหรออาจารย์
เวียงจันทน์
แล้วมีความเกี่ยวข้องอะไรกับประเทศไทยล่ะอาจารย์
ก็เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุกระดูกพระพุทธเจ้า
ก็เหมือนกับพระธาตุพนมสิอาจารย์
ของเราเนี่ยมีหลายจุดแต่ที่นั่นของเขามีจุดเดียว
ครับ โอ้
แล้วอำนาจของพระธาตุหลวงเนี่ยมันกินมาถึงโคราช
มาถึงนครราชสีมาเลยเหรออาจารย์
ถูก
มาถึงย่าโมเลยเหรอฮะ โอ้โหมันมีความสำคัญพิเศษตรงไหนอาจารย์
ก็ห มายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยประเทศไทยมันตัดตั้งแต่โคราชขึ้นไป
ครับอาจารย์
เจ้าอนุวงศ์เนี่ย
เจ้าอนุวงศ์นะ
ยกพวกมาตีอ่ะแล้วก็โดน
ครับ
ยาโมเล่นเนี่ย
อ่าฮะ
ตีแม่งทั้งกองทัพแล้วหมดแรงมอมเหล้าแม่งเช้ากูฆ่าแม่ง
ครับผม โอ้โห
เนี่ย
สูตรนี้แน่นอนจริงๆ
ชนะด้วยอี ใช่ไหมนั่นเขาบอกไอ้พวกที่
<laughs>
นามสกุลสูงเนินอะไรพวกนี้น่ากลัว
โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
อย่าไปยุ่งฝรั่งแม่งพูดภาษาไทยได้เลยชีพึ่งชีพึ่ง <laughs> ยิ่งโดนทั้งหมู่บ้าน มาถึงแม่งไอไลเมืองไทย แม่งพูดได้หมดอ่ะ
อาจารย์
หมดตัวหมดอ่ะ
ที่อานุภาพคุมมาถึงนครราชสีมาด้านไหน
ปอบไสยเวท
เฮ้ยแก้ไสยเวทได้ด้วยเหรออาจารย์
ก็นี่ไงเขาถึงมีรูปพระธาตุหลวง ติดไว้ปอบแม่งไม่กล้า หมดเขตตรงนั้น
อาจารย์เขาบอกว่าพระธาตุหลวงนี่มีพญานาคเฝ้าอยู่นะ
ก็มันมีทั้งนาคทั้งครุฑนั่นแหละเป็นบริวารเขา
เหรอฮะ
และไอ้ปอบไอ้เปรตพวกนี้มันอยู่สังกัดใครอ่ะ
อ่า
แล้วมึงไปสร้างความเดือดร้อนเพราะเขาไปฟ้องที่พระธาตุหลวงเนี่ย
อ่า
มึงมานี่เลยไอ้ครุฑลูกน้องมึงไปทำเหี้ยไว้ยังไงจะว่าไง
อ่า อ่าฮะ
เดี๋ยวลูกพี่แม่งก็กระทืบเอง
โอ้โห
แล้วเล่นในใหญ่
ครับผม
แล้วใหญ่สูงสุดนี่คือใครอ่ะ
ใครฮะ
พญาแถนไง
โอ
อันนั้นเขาจะจุดบั้งไฟขึ้นไปไอ้นั่นทำไม
้ ครับครับครับ
ใช่ไหมพญาแถนคือใครพระอินทร์
ครับผม
พระอินทร์เนี่ยตัวสร้างปัญหาสร้างแม่งวุ่นวายเล่นแล้วกูมาแก้ทีหลัง
โอ้
ใช่ไหมอย่างนี้บอกอ่ะไอ้พวกเทวดาชั้นยอดย่ามันก็ไปอีกแบบหนึ่งเทวดาชั้นสูงก็นั่งสะบัดซ้ำแค่คิด
อือฮึ
ใช่ไหม มันไม่โหนกนั้นเทวดาชั้นยอดย่ามันปี้แบบมนุษย์มันโหนก
อืม
ไอ้เพชรพญาธรเนี่ยไปสมจรเนี่ยพวกสาวๆที่ยัง เพิ่งมีฤดูยังไม่เคยมีผัวไปรักกลับ
อืม
ไอ้กามเทพมีหน้าที่อะไรทำให้คนรักกัน
อืม
ใช่ไหมนั่นคุณไม่รู้ความหมายของมันเอง
อืม
ใช่ไหมก็ บนบานศาลกล่าวดิอยากได้อะไรดูควยกามเทพเข้าไปเคยเห็นหน้ากามเทพตัวจริง
อืม อืม
เชิญมาประทับทรงพระปี้โอ้โหแม่งโคตรอึด
อืม อืม
ใช่ไหม เล่นต้องเล่นให้เป็น
อืม
โธ่ให้มันติดใจเล่นกันให้บรรลัยกันไปข้าง เดี๋ยวก็อักเสบ
อืม
ใช่ไหมโรคเลิกกินกันหมดเลย